ครับผมปรีชาธรรมพิภพนะครับ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจ ห้องบันทึกเสียง แล้วก็เป็น บริษัทโอเชียนมีเดียนะครับ ก็เพราะว่าเท่าที่ในอดีตเนี่ยเวลาเราไปใช้บริการห้องบันทึกเสียงทั่วไป ครับ ก็จะมีปัญหามากในเรื่องของกลิ่นอับ ชื้น แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายตัว หรือว่าไม่ค่อยสบายในเวลาหายใจ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมีพวกศิลปินก็สูบบุหรี่บ้าง บางครั้งพรมไม่สะอาดบ้าง นะครับ ก็เลย จะหาทางแก้ไข ก็ได้ก็ได้รับการแนะนำจากคุณประสาทมาว่าเออเขาคิดประดิษฐ์เครื่องตัวนี้ขึ้นมา ก็เลยทดลองมาใช้ดูเป็นเครื่องห้องบันทึกเสียงแห่งแรกในประเทศไทย นะครับ ที่ว่ามีเครื่องกรองอากาศแบบนี้ แล้ว ได้รับคำชมเชยนะฮะศิลปินชั้นผู้ใหญ่หลายท่านเลยนะครับ ก็ชมเชยว่าห้องห้องบันทึกเสียงของเราเนี่ยรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันสดชื่นนะ มันมันหายใจได้เต็มปอดดี สบาย ครับ ก็ใช้ใช้มาตลอดนะฮะก็ได้รับความชมเชยแล้วก็ได้รับความชื่นชมนะครับทั้งตัวเราเองก็มีความรู้สึกที่สัมผัสได้ ว่าเออห้องนี้เข้ามาแล้วรู้สึกมันสดชื่น นะรู้สึกว่าเข้ามานั่งแล้ว มันเหมือนกับได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ ศิลปินก็ พอหายใจเข้าเต็มปอดแล้ว ผลงานต่างๆที่ออกมาก็เป็นผลงานที่ดีนะครับ